สวัสดีค่ะพลอยจาก Mister Coffee ค่ะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำเครื่อง Nuova Simonelli Oscar Modo นะคะ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยสดๆร้อนๆ วันนี้เราจะนำเสนอด้วยเครื่องตัวสีเขียวเลยนะคะ ตัวพลาสติกด้านนอกนะคะทำจาก เอ บี เอส อย่างดีกันความร้อนและสามารถกันรอยขีดข่วนได้นะคะ เครื่องตัวนี้จะเป็นระบบถังเติมน้ำนะคะ สามารถจุน้ำได้ถึง หนึ่งจุดแปด ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ อุปกรณ์ที่มากับเครื่องจะมีหนึ่ง และ bucket สำหรับ one shot แล้วก็ single shot ค่ะ ตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ สามร้อยมิลลิเมตร ความลึกอยู่ที่ สี่ร้อยแปดมิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิเมตรค่ะ มีน้ำหนักอยู่แค่ สิบสาม กิโลกรัมเท่านั้น ความพิเศษของเครื่อง Oscar Mood จะมีหน้าจอแสดงผลมาให้ด้วยค่ะ เรามาดูการใช้งานเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้สวิตช์จะอยู่ด้านข้างเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากเราเปิดเครื่องนะคะ เราก็ต้องรอให้เครื่อง warm นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันเลยนะคะ หน้าจอก็จะมีการแสดงอุณหภูมินะคะ ของหัวชง ซ้ายมือด้านบนจะเป็นปุ่มสำหรับ steam นมนะคะ รุ่นนี้ทำมาได้น่าสนใจมาก ปุ่ม steam นมจะเป็นปุ่มกดนะคะ ปุ่มแก้วเดียวด้านซ้ายจะเป็นสำหรับเมนูร้อนนะคะ ปุ่มด้านขวารูปสองแก้วจะเป็นสำหรับเมนูเย็นนะคะ และส่วนเมนูขวาด้านบนจะเป็นปุ่ม manual สามารถใช้กับพวกชาหรือเป็นพวก long black ได้เลยค่ะลูกค้า ฟังก์ชันต่อไปเรามาดูวิธีการตั้งค่าน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ กดสองปุ่มนะคะ รูปสองแก้วพร้อมกันนะคะ และปล่อยมือจะขึ้นรูปขึ้นรูปโดนนะคะ แล้วเราก็กด enter ในรูปสองแก้วนะคะ ไฟจะกระพริบอันนี้ก็คือหมายถึงสามารถพร้อมตั้งค่าช็อตน้ำกาแฟได้เลย ในการตั้งค่าช็อตน้ำกาแฟเราต้องใส่กาแฟลงไปใน bucket ก่อนนะคะ เครื่องตัวนี้สามารถดูเวลาการไหลและดูน้ำนะคะ ที่เราต้องการให้สัมพันธ์กับเวลาได้เลยนะคะ เมื่อเราได้เวลาและน้ำกาแฟในปริมาณที่เราต้องการ เราก็สามารถกดหยุดได้เลยค่ะ ตรงปุ่มเดิมที่เรากด ให้น้ำไหล และกดปุ่มด้านขวาบน เป็นการกดจับค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเมนูอื่นๆที่มากับเครื่องกันนะคะ กดปุ่มสองปุ่มข้างล่างนะคะ พร้อมกันเพื่อจะเข้าเมนูหลักนะคะ ปุ่มด้านขวาจะเป็นเหมือนปุ่ม Enter นะคะ ในการเลื่อนเข้าเมนูต่างๆ เมนูแรกจะเป็นการตั้งวันที่ค่ะ แล้วก็การตั้งเวลาเครื่องนะคะ กดเพิ่มลดเวลานะคะ กดเพิ่มเวลาก็คือกดขวาด้านบนได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างจะเป็นเหมือนตัว Enter นะคะ คอยเลื่อน ไปเมนูต่างๆนะคะ เมนูต่อไปจะเป็นการตั้งค่าลูกค้าสามารถเลือกเป็นองศาหรือฟาเรนไฮต์ได้เลยนะคะ แต่แต่ถนัดเลย กดมุมขวาเพื่อไปเมนูถัดไปค่ะ ตัวนี้สามารถตั้งปรับลดหรือเพิ่มแรงดันบาร์ได้นะคะ ได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม บาร์เลยค่ะ เมนูต่อไปจะเป็นการตั้งค่าการพรมน้ำหน้ากาแฟนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า pre-infusion นะคะ สามารถตั้งได้สูงสุด สาม วิกันเลยทีเดียวค่ะ เราจะเข้าสู่เมนูหลักกดปุ่ม หนึ่ง แก้วนะคะ สอง ทีค่ะ น้องจะเข้าสู่ระบบทันที ถ้าสนใจสามารถทักเข้าหาเพจ Mister Coffee ได้เลยนะคะ